สวัสดีค่ะ เฟย์จาก AccRevo นะคะ วันนี้นะคะเฟย์ก็จะมาพาทุกท่านไปรู้จักกับ 4 ฟีเจอร์ใหม่บน AccRevoX นะคะ ที่จะเข้ามา support ในการทำงานด้านการเงินให้กับผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจนะคะ ให้จัดการทางด้านการเงินได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่ต้องดูแลหลายบริษัท และก็มีพนักงานเป็นจำนวนมากเนี่ยค่ะที่ต้องการแยกสิทธิ์ให้กับพนักงาน ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ฟีเจอร์ 1 เดิมการเข้าใช้งานของระบบจะเป็นการเข้าใช้งานแบบ 1 อีเมล สามารถเข้าใช้งานได้ 1 บริษัทเท่านั้น ซึ่งถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการ มีบริษัทในเครือหลายบริษัท ก็อาจจะไม่สะดวกในการเข้าใช้งาน AccRevoX จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ค่ะ เพราะ AccRevoX รองรับการทำงานแบบหลายบริษัท 1 อีเมลสามารถเข้าทำงานกับทุกบริษัทพร้อมกันได้แล้วค่ะ และที่สำคัญยังสามารถกดสร้างบริษัท เพื่อเริ่มการใช้งานได้เองผ่านระบบทันทีค่ะ ฟีเจอร์ที่ 2 สำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่มีสาขาและกำลังมองหาระบบไปจัดการเอกสาร วันนี้สามารถจัดการเอกสารทุกสาขาบน AccRevoX ได้แล้วค่ะ ซึ่งวิธีการออกเอกสารก็ง่ายมากๆนะคะ เมื่อต้องการออกเอกสารในนามสาขา ก็แค่กดคลิกเลือกสาขาก่อนออกเอกสารง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ ฟีเจอร์ 3 สำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่มีพนักงานจำนวนเยอะ และต้องการแยกสิทธิ์การทำงานของพนักงานแต่ละแผนก สามารถตั้งค่าได้บน AccRevoX ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเงิน ฝ่ายขาย ฝ่ายจัดซื้อ และที่สำคัญยังสามารถแยกสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลของพนักงานได้ด้วยนะคะ ฟีเจอร์ที่ 4 AccRevoX รองรับการทำงาน 2 ภาษา ไทย อังกฤษ สามารถกดเปลี่ยนภาษาได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ แล้วคลิปต่อไปเรามีอะไรจะมาอัปเดตกันอีก กดติดตามไว้เลยนะคะ ใช้ AccRevo ก็ work ได้ทุกที่มาเปลี่ยนธุรกิจของคุณสู่ดิจิตอลไปกับ AccRevo กันนะคะ